แล้วสนะคะเนาะอ้าว นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะวสันต์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่โกศลนะคะวสันต์นะคะ เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยวสันต์นะคะเนาะอ่ะอนุสรณ์อนุสรณ์วสันต์สวัสดีนะคะวสันต์มาแล้วมาแล้วนะคะ แม่นีจ้าวสันต์นะคะเนาะอ่ะมาแล้วมาแล้ววสันต์นะคะเนาะอ่าน้องจันแรมถนอมชื่อนะคะอ่าผมมาแล้วครับอ่าดีมากนะคะวสันต์อ่ะชื่ออะไรนะเดี๋ยวป้านีจดไว้ก่อน เดี๋ยวน้องจันแรมวสันต์เอ่อชื่อเล่นชื่ออะไรลูกวสันต์อ้าวนะคะ ร้อยเอ็ดวสันร้อยเอ็ดวสันขึ้นเลิฟเด้อวสันหอโหวตวสันโอ้ขึ้นเลิฟเด้อวสันแม่นบ่ขึ้นลิฟต์โอ้ขึ้นลิฟต์ไปขึ้นเลิฟขึ้นลิฟต์เด้อหอโหวตอ๋อโอเคเด้อวสันนะคะเนาะขึ้นลิฟต์เนาะวสันโอเคโอเคนะคะวสันนะคะ ขึ้นลิฟต์ปันใดมีค่าเสียบ่เสียค่าบริการบ่หรือบ่ได้เสียเอาแซมมี่แซมมี่วสันหนีแทบไม่ทันเวลามีคนขอ ขอตังค์มาซะ <laughs> มีแห้งจังอีหล่าอีหล่ามีแห้งจังมาแล้วมาแล้วอีหล่าอีหล่าอีหล่ามาแล้วสถานการณ์เนาะอ่ะ ตามหาอาย ทัวงานกะบ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นอายอ้อยอาดเด้งดึงดึงเออเด้งอ้าวอาดประสันเด้งเด้งดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงโอ้ยพี่น้องปองปายประสันอีหล่ามีแห้งจ้างสวัสดีจ้าประสันนะคะเนาะเป็นกำลังใจใหญ่เด้อประสันนะคะเนาะ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะใส่ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยว่าสันค่ะเนาะนะคะ โอเคนะคะอ่ะ อ่าท็อปอ่าที่ท็อปประสันนะคะเนาะเขาสีบอว่าเฮาบ้าบอสาวอุบลเอาเอายังก่อนเอาเอากีบแขนข้อ เอาเกิบเอาเกิบแขนข้อครับ <laughs> บอบอบอเสื้อข่อยประสันนะคะเนาะข่อยสวนข่อยให้อันวินนี่โต๊ะสี่ท่านมาแล้วสันนะคะเนาะพี่น้ำพึ่งสันสวัสดีนะคะประสันเจ้าอ่า อ่าเจ้าตันโอ้ อ่ะเจ้าตันไม่ธรรมดานะตันไม่ใช่ตันอะไรนะสันตันหา <laughs> อนุสรณ์ประสัน นุด้าลูกนุด้านุด้าน่ารักนุด้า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 ของป้านีมาแล้วมาแล้วใส่ขอบคุณนะคะนุด้าจ๋าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะลูก มีแห้งจางประสาทสวัสดีปีใหม่กะบอมีผู้บ่าวคือเกาหันละโอ้ยเราประสาทเดี๋ยวหน่อยอุ้งหน่อยใจเด้อประสาทนะคะเนาะปีนี้บ่ได้ปีหน้าก็สิมา ปีหน้าบ่ได้ประสาทปีต่อไปก็ยังมีปีมืออื่น ปีมือฮื้อปีมือตึงเด้ออีหล่าถ่าไปก่อนเด้อประสาทนะคะเนาะนะคะ เอาประสาทนูด้านูด้าจ้า น่ารักจังเลยน่ารักจริงๆหนูด้าอ้าวฮิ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 วพี่น้ำพึ่งประสาทฮิวฮิวฮิวประสาทนะคะเนาะอ้าวเซมี่เซมี่ประสาทพี่ชายอนุสรณ์สวัสดีนะครับประสาทนะคะเนาะอ้าวอ่าน้องหมวยประสานครึ่งบาทเอ๊ะพี่แซมไม่ได้เหรอประสานนะคะเนาะอาทิตย์ท็อปที่ท็อปประสานหัวแสบหัวนัวโอ้หัวแสบหัวนัวคักเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยมันเป็นจังไดหัวแสบหัวนัวหัวนัว คอยยังไม่ได้ใส่ผงนัวอยู่มันสิหัวนัวได้จังไดพี่น้องเอ้ยนั่นแน่นั่นแน่ตึงตึง ตึงตึงฮันแน่ฮันแน่อ้าวแซมมี่แซมมี่ว่าซั่นครึ่งบาทนี่ทองใช่ไหมน้องหมวยฮันแน่ทองอะไรว่าซั่นแซมมี่ทองม้วนฮันแน่ฮันแน่เอาไปให้น้องเข้าไปสั่นแซมมี่แซมมี่สั่นดำน้ำหนีแป๊บ <laughs> แซมมี่เอ้ยโอ้ยว่าสั่นนะคะเนาะอ้าวน้องหมวยน้องหมวยว่าสั่นไม่ใช่เงินนะคะครึ่งบาทนะโอนแน่โอนแน่ปุ่งปุ้งว่าสั่นนะคะเนาะอ่ะพี่น้ำผึ้งพี่น้ำผึ้งว่าสั่นหนึ่งเข่ามาจิ้มเสียงหัวเด้อว่าสั่นเอียมแถ่ <laughs> พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องไปเดี๋ยว <laughs> มันนัวเนาะมันนัวมันแสบว่าสั่นฮ่าเด้อว่าสั่นเอาข้าวเหนียวมาจำห่อนๆนึ่งข้าวห่อนมาจำเด้อพี่น้องเด้อว่าสั่น <laughs> เดี๋ยวยามนึ่งข้าวแล้วถือปั่นข้าวมาเนียงเนียงเนียงปั่นปั่นแล้วก็มานั่งซะก่อนเพราะพี่นี่ขึ้นฮ้านแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยกดเข้าไปปั๊บว่าซั่นเอาปั่นข้าวว่าซั่นปั่นออกมาสิแล้วก็กินไปนำแล้วก็หัวไปนำพี่น้องเอ้ย <laughs> มันนัวแล้วก็ไปจ้ำจ้ำว่าซั่นจ้ำหน้าผากพี่นี่ว่าซั่นจ้ำเดี๋ยวเอาปั่นข้าวมาจ้ำหน้าผากพี่นี่ว่าซั่นอ้าวกินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอันแน่ฮันแน่ว่าซั่นบ่บ่แม่นว่าซั่นจ้ำเนี่ยจ้ำเข่งเด้อพี่น้องเอ้ยว่าซั่นคันเนาะอนุสรณ์ว่าซั่นพี่มาพี่ก็มาหาน้องชายแซมมี่แล้วว่าซั่นนะคะเนาะอ้าวน้องมวยน้องมวยว่าซั่นห้าแค่ห้าสิบตังค์สตังค์ก็ยังจะหนีว่าซั่นนะคะเนาะเอางงอีกแล้วซั่นค่ะเนาะอ่ะอนุสรณ์ว่าซั่นสวัสดีนะครับน้องหมวยนะคะ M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  เลย M M M จ้า M.